นี่ฉันเป็นผู้ชายนะแก้ผ้านั่งมองเธอแบบเนี้ยมันก็ต้องชูคอเรียกร้องบ้างละจะให้ควบคุมยังไง
ก็มองพื้นสิฉันไม่ใช่ผู้ชายฉันควบคุมไม่เป็นหรอก
เกรซออเดอร์ใหม่ระยะทาง6นาที
โอ้โอ้
พอวันนี้แค่นี้ก่อนใส่เสื้อเลยฉันจะไปทำงานแล้ว อืม นี่
ถ้าวันนี้ไม่ได้รับค่าตอบแทน ฉันไม่ไปไหนนะ
ไม่มีอารมณ์ไว้วันหลังเธอ
ไม่ได้ อย่าทำให้อยากแล้วจากไป
เฮ้ยเดี๋ยว ยอมก็ได้เข้าไปในห้อง
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอีกเล่า
ถุงหมดนะ
รู้ไตแล้วนะ
โอ้โห
ฉันมี <laughs> ใช้จนถึงพรุ่งนี้เช้าก็คงไม่หมดเนาะ
<laughs> มีกลิ่นอะไรบ้าง
สตรอเบอรี่ของโปรดเธอ
อ๋อ <laughs> แต่ว่าดอนฉันชอบบรรยากาศโรแมนติกหน่อยนายช่วยรับปากอะไรฉันหน่อยได้ไหม
<laughs> โรแมนติกพอไหม
ประมาณนี้แหละเป่าอีก2 ลูกก็เข้าห้องได้เลย
อ๋อโอ้ย ลืมไปว่านัดลูกค้าถึงอู่ซ่อมรถภายใน15 นาที
แย่จังช่วยไม่ได้งานสำคัญกว่าเนอะนายไปเถอะ
ขอโทษนะ โอ้ แผนของเธอ
โถ่เอ้ยรีบไปเถอะจะสายแล้วไปเลยไปเลยไปไปอย่าแก้ผ้าทงๆนะเดี๋ยวเป็นหวัดอย่าลืมนะแล้วเจอกันบ๊ายบาย
เฮ้ยนี่ เอา เอานี่